โดนดึงโอ โอ้จ้า ครับ เฮ้ย โอ้ โอ้ เอาเจ็บเติมเจ็บเจ็บไปเจ็บ เราไม่ให้ครับก็ต้องตามเกมครับ เออ เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังครับ คริสเตียนเอาคริสเตียนเอา ดีครับ จาน เอาครับคริสเตียนครับจังหวะนี้ครับได้ลุ้นหรือเปล่าปั๊บเปิดสวยๆน้องพี่ กาจะยัดโอ้ หนึ่งศูนย์ วู้ฮู้ คริสเตียนเอาละคริสเตียนเรามาตามนั้นนะ ชีพันคุงเอาละครับสวนกุหลาบครับเปิดเกมมาไม่ถึงห้านาทีครับโดนแล้วครับอ่าครับเจมเจมครับเจมเจมมานะครับหัวแหลมแหลมคริสเตียนเอาหน่อยเว้ยแต่เราก็ประมาทสวนกุหลาบไม่ได้นะเพราะว่าเขาก็เอานะ โว้ เอาเรื่องสวยปั๊บ โอ้โห สะดุดล้มครับแต่ก็ยังเคลียร์ได้ครับสวนกุหลาบ สวนกุหลาบเปิด โอ้โหเขาเร็วเขาถึงแล้วนะถึงหรือเปล่าถึงว่ะ เอาครับ กองเชียร์บอกว่าไม่เข้านะครับ ไม่เข้าก็ต้องไม่เข้านะจังหวะเนี้ย สวนกุหลาบครับแบกครับ โดนดึงโดนดึงโอ้ โอ้จานเหลืองแล้วแบบนี้ กองเชียร์บอกว่าไม่พอใจ <laughs> ไม่พอใจกองเชียร์อะไร ก็ถือว่าตัดเกมครับ ครึ่งหลังมาเราดีครับ ดี อัพ
ไปเติมแล้ว
ปั๊บไป กระชากเลยครับ สวยครับโอ้อาจารย์บอกว่าหลำหน้าก่อนจ้า เอาครับคุณสงกุหลาบพลาดครับจังหวะนี้ครับโอ้โหคิดเสียครับสวนเร็ว แต่ว่าบอลโอเคครับยังได้อยู่ครับ โอ้ยครับโดนแย่งครับอ้าวครับเขาก็จ่ายพลาดแล้วเขารีบเกินไป กระเทาะออกมา คริสเตียนเราไปลังไว้ครับ ได้ครับ โยนยาวครับ ได้ โอ้สวนสวนกุหลาบได้ครับเอาแล้วครับเกิดการเบียดครับ อันตรายครับ เกียร์สวยโอ้ตะคิวขึ้นครับ เอาไกลครับ ไกลจริงครับขอบคุณครับ แม่ แม่เรียกว่าเขาเรียกว่าลูกแถมอาจจะรู้สึกเพลียเพลียนิดหนึ่งนี่โค้ชเหมือนกำลังจะสั่งอะไรบางอย่างครับ มีอาการเหนื่อยครับ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสวนกุหลาบครับเติมครับ ยังติดบล็อกอยู่ครับผมแม่ใจมุมครับสวนกุหลาบคิวจะขึ้นหรือเปล่าครับเหมือนเราก็เริ่มออกอาการล้าๆแล้วนะครับหมายเลขยี่สิบของสวนกุหลาบเข้าแทนครับหมายเลขเก้าออกครับบอกเลยว่าไม่ฟิตจริงเนี่ยวิ่งไม่ได้ทั้งเกมนะครับบอกเลย น้องๆก็มีพักครับ กินน้ำก่อนครับอาคริสเตียนเปลี่ยนตัวครับ สวนกุหลาบจังหวะนี้ก็ได้เปิดครับต่อเนื่องเลย เฮ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเราจะเข้าในเกมนี้ถ้าหนึ่งหนึ่งเราบอกเลยว่าบันเทิงสวนกุหลาบก็ยังมีโอกาสครับ สวนกุหลาบได้ฟาวล์อีกแล้วครับ โอ้ยระยะนี้ก็ได้หวังผลเหมือนกันนะครับเนี่ยแหมมีสิทธิ์ ได้ลุ้นทั้งเปิดทั้งยิงเลยครับ กรรมการเป่าครับ โอ้ยโอเค อุ้ย เอาได้อยู่ โอ้ยไม่ติด บอลไม่ติดเท้าครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจ่ายพลาดจ่ายพลาด โอ้โหปั๊มบอลครับ ยังได้ครับยังได้ครับแม่ โอ้ก็ปั๊มบอลครับ ยังได้อยู่ โอ้ยครับ โอ้ ว่าไงครับ เกมมันต่อเนื่องครับเจ็บเองครับผม โอ้โหยังเจ็บอยู่ครับ สวนกุหลาบยังนอนอยู่ครับ ยังเจ็บอยู่ยังเจ็บอยู่แต่คริสเตียนเราก็ต่อเนื่องกันอยู่ดิ <laughs> กองเชียร์ เอาครับช่วง cooling break ครับผม น้องสวนกุหลาบก็ครับแหมถึงแม้ว่าจะเจ็บแต่ใจก็ยังสู้ครับเพื่อทีมนะครับ ดีครับ โอ้ย
ผู้เล่น
เจสเตนเปลี่ยนครับผม
ส่งผู้เล่นหมายเลขเจ็ดธนันทัศน์วัฒนภูมิสินออก
ปันปันครับ
ส่งผู้เล่นหมายเลขสองธนพลคีรีทศเข้าเล่นแทน
เอาครับเปิดแล้วครับ อูน่ากลัวอยู่นะ ลูกมุมเขาน่ากลัวนะอุ้ยเขาเลี้ยงลูกลูกเลียดครับ
ผู้ตัดสิน และผู้เล่นหมายเลขสิบสอง ภัทรพงศ์ศรีทองออก ส่งผู้เล่นหมายเลขสิบหก ธีรพัฒน์ บัวเนียวเข้าเล่นแทน
อะไรครับนะ ถึงกับต้องลากกันเลยทีเดียว เขา ก็บีบสูงอยู่นะ ไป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 ให้ไว ได้ครับเรายังได้อยู่ เจ็บสวย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปรับเติม ยังไงยังไงครับ เปิดแล้วครับ โอ้เข้ามือพอดี เอาฟาวครับ โอ้ กรรมการบอกให้ลูกครับ ไม่ฟาวครับ เคลียร์ดีครับ
ไอ้นั้นอ่ะ มาได้หัวนั่นนะเจมเจมเจม
เอ้ยเจมพี่เจมมาแล้ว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  สี่ครับสิบสี่เอาละครับน้องชาย สิบสี่ ยังไงครับโอ้ยจังหวะนี้โดนบล็อกครับสวนกุหลาบบล็อกดีมาก เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว เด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 เคลียร์ออกมา โยนมาครับ เชเด เขาก็ไม่ให้เราเล่นง่ายครับ อาชีพแข็งแกร่งมาก โอ้โอ้โอ้ วู้ สวนกุหลาบยังได้ครับ ไปครับ เฮ้ย โอ้ โอ้ เอา เราได้เหลืองเหรอ
ทีมโรงเรียนกรุงเทพคริส
เอาอ๋อตะกี้นี้มันมันอาจจะมีจังหวะที่เราไปล้างเขาหรือเปล่ากรรมการเขาเลยให้นะครับ
และผู้เล่นหมายเลข
เจมส์เล่นแบ็กซ้ายเหมือนเดิม
สิบสี่ วิสรุตภูมิศรีแก้วเข้าเล่น
วู้
และนำผู้เล่นหมายเลข
สโลปงสีแก้วหน่อยเว้ย
ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสองนรากรทองจรัส
มาครับ เจมเจม ใครลง เฮ้ย โอ้ยโอ้ยกินนี้ย้อยเกือบเข้ามาเมื่อกี้นะ โอ้โหสวนกุหลาบครับรอรับเลยครับ จังหวะนี้เราเข้าไม่ทันนะ โอ้ยครับ สิบสี่กับสิบสี่ครับผม เจมขวางครับ นี่ครับช่วยกันครับ เจมดี อ้าว มีใครเติมไหมครับ ดึงดึงจ่ายทะลุโอ้โห โอ้ โอ้ เกมได้เปรียบครับ เกมได้เปรียบอยู่ กรรมการย้อนกลับมาให้ฟาวครับผมกรรมการถือว่าทำถูกแล้วครับ โอ้ยตะกี้นี้เหมือนจะโดนองค์บากก็เปล่าครับมองไม่ชัด <laughs> กองเชียร์จัด โอ้ ค่อยๆขยับครับยังไงครับลูกนี้ครับ เฮ้ยอุ้ย ขวาได้เออ จ่ายทะลุไหม สวยสวยดิสวยดิ โอ้ โอ้ ปิดเกมปิดเกมเขาเรียกปิดเกม วู้
ธนพงศ์
เอาครับน่าจะปิดเกมนะครับน่าจะปิดเกมแล้วครับ สองศูนย์ ฝังแบบนี้ครับผม นะครับคริสเตียนเราก็น่าจะป้องกันแชมป์ไปอีกหนึ่งปีครับแม่ตะกี้ลูกเมื่อกี้นี้สวยครับหลุดมาสองเลยครับเลือกเลยว่าจะจ่ายแล้วจะยิงครับ สวนกุหลาบน้องก็ยังสู้อยู่ครับ อ๋อครับมา โอ้ เอา เจมเจมเจมเติมเจมเติมเจมเจมไปเจมเจมเจม โอ้โห โอ้เจมนิดเดียวน้องเว้ย ยิงเบาไปเจม โอ้ตะกี้นี้แบ็กจากแบ็กซ้ายเติมขึ้นมา
โรงเรียนสวน ส่ง ธนพัฒน์มาหารเข้าเล่น
โอ้ยโอ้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 เอกสักโลกหนึ่ง โอ้โหโกเซฟมากๆครับโกสวนกุหลาบนี่แม่ครับไม่ให้ครับไม่ให้สกอร์ง่ายๆครับ เซฟสองลูกติดแบบนี้ครับ เจมส์สปินไปเจมส์ เออ เอาเรื่องเว้ย เจมส์มั่นใจครับ รอซ้อนครับดี ให้เขาเปิดยากครับ เออครับสี่นาทีเท่านั้นครับสี่นาทีเท่านั้นครับ ไปเชเชไป เอาเรื่องเว้ย โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ โอ้โหโยนยาว เหลือเวลาเหลือเท่าไหร่เนี่ย โอ้วิสรุตมุมสีแก้วครับแม่เสียดาย อ้าว คนละจุดก็ไม่ให้ครับอาจารย์บอกว่าไม่ได้ครับ ได้เปรียบอย่างนี้เล็กๆน้อยๆเราไม่ให้ครับก็ต้องตามเกมครับ โอ้ เอาละครับกองเชียร์ของสวนกุหลาบก็ตึงๆนิดนึงครับ จังหวะที่เราไม่สะใจครับ มันเป็นอารมณ์ในเกมมันก็เรื่องปกติครับผม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เอาครับอาจารย์ครับยังไม่เป่าครับ สวนกุหลาบเฮ้ย
ทีมโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย สามารถเอาชนะทีมโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์
ชนะสวนกุหลาบไปสองต่อศูนย์ครับเราป้องกันแชมป์ได้ครับน้องๆสวนกุหลาบเป็นกระสู้กันทุกคน เย้
แม่นปะ
น้องๆสวนกุหลาบ เยี่ยมเยี่ยมสุดยอดครับใจสู้ยอมใจยอมใจ เยี่ยมครับเยี่ยมครับ ครับเราเจอกันบ่อยครับ
สองสามเฮแล้วยกมือข้างระวังบังหน้าเพื่อนนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เขายังงง มันควรจะยังไง
โอ้อะไรอีกวะเนี่ยไม่จบสักที อ๋อ เอาเจ็บเหยเลยเอา อะไรวะเนี่ย โฟกัส โอ้เจ็บเฉย งงเลย